พี่น้องเพิ่นว่าถือเลขสิได้บ้านหลังใหม่พะนะ <laughs> สิให้แม่น้องระดาซื้อเลขสิให้ได้บ้านหลังใหม่สิให้ซื้อตัวใดพ่อฝันดีบ่หลังจากสัมภาษณ์ไปแล้วตั้งแต่ต้องงวดนะคะ
อืม อืม
จนป่านนี้จังมาอีก ฝันดีบ่
นี่ มันนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
26แล้ว
โค้งสุดท้าย
ถ้าตามที่ผ่านมาคันฝันว่าได้ปูได้ปลาได้กินอันนี้อันนั้น ได้กินข้าวกินน้ำแต่งแนวอยู่แนวกินให้ คนกิน คิดว่าเลขสิเข้าหั้นแหล้ว
บ่มีเฮแน่นอนเนาะพูดถึงถ้าฝันแบบนี้
เอาละงวดนี้ฝันว่าได้หาข้าวให้คนกินบ่
แม่น
หาให้ผู้ใดกิน
หาให้พี่ให้น้อง
เขาเจ้ามาในงานหยัง
มาคือจั่งมาเล่นมาซุมมาแซวกันนี่แหละ คืนแรกฝัน เป็นผู้หาเองเลยต้มปลา
อื
ต้มปลาข่อปลาดุกผสมกัน
ม
เมื่อคืนนี่มาฝันอีก กินปลาอีกคือเก่าหั้นล่ะหาสู่เขาเจ้ากิน เป็นลาบเมื่อคืนนี่ลาบปลา
หาอยู่ไสพ่ออยู่บ้านหลังใด
อยู่ในบ้านนี่ล่ะ บ้านเราจื่อบ่ได้ในความฝัน อยู่ในบ้าน
ฮู้แต่ว่าหาข้าวกิน
แม่นแม่น หาข้าวหาอิหยังสู่กันกินคือจั่งมีบุญมีงานอิหยังจักแนวนี่ล่ะคันแม่นก็สิแม่นบุญซุมกันส่วนตอกส่วนโตอิหยังนั่นล่ะเบิ่งแล้ว
ถ้าเดาบ่ผิดตั้งแต่ต้องงวดที่ อันนี้บ่แม่นเลขต้นไม้เป็นเลขฝัน
เลขฝัน
ฝันว่าย่ามาบอก
อืม
มันได้ก็แป้งมัน71หรือ81ก็คือสองคู่
เลข 71กับ 81 สอง
81กับ71เพิ่นว่าพี่น้อง
81กับ 71
โต
เพิ่นปล่อยต่องวดเบิ่ง
นนทยาเอาเก้าใส่ให้
71กับ81กับ71ที่ว่าหลักร้อยเฮาเก่าบ่คือ
อืม
เก้า
971 981
หลังจากปล่อยไปแล้วฝันดี
ฝันดี ตามที่ผ่านมาก็เลขเข้าอะล่ะบ่เคลื่อนไปไสอยู่ตัวเก่าจอรอ
ให้มีเฮแน่นะ
ส่วนโตพ่อมักตัวใด71 81
17
มัก17
17หลายกว่า18
มักเลขตกมัก
ตัวกลับมักเลขตัวกลับบ่จ๊ะ
ตัวกลับ
71นั่นแหล้ว
อืม
71นั่นแหละ
ก็นั่นแหละ
เออ
มัก71
แต่ว่าเว้าเรื่องคันเฮ็ดมันก็เฮ็ดกลับอยู่แล้ว
อืม
บนล่าง
ซื้อไม่กลับตับแตกตายพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าล่ะคือเพิ่นว่าล่ะ
อืม เห็น FC คอมเมนต์มาอยู่เอา8ใส่แล้วว่าซั่น
อืม
871
18
781ว่าซั่น
18 18 17 71 81ซื้อไว้จักใบแล้วสลากกินแบ่งฝันว่าได้หาข้าวกินบ่แม่นร้อยถือรางวัลที่หนึ่งละติ
ลอตเตอรี่หั้น บ่ทันได้ได้จักใบอยู่เพราะว่าคนซื้อหลายเดะเลข7117นี่
อืมจ้ะ
มีผู้สั่งเขาเลยล่ะ
อ๋อ
ไอ้หม้องที่เคยสั่งเอา 8171เพราะว่าเขาเจ้าว่าช่วงสงกรานต์นี่มันสิชอบงวดแรกมันชอบสิมาเลยล่ะหนึ่งว่าซั่น
ถ้าจำบ่ผิดงวดนั้นเลขออก
481
มันมีงวดหนึ่งเลขออก71เลขออก71สงกรานต์นี่ล่ะเลขออก71
แล้วมันโทมวันครูนำบ่นี่วันครูมื้อใดนี่
บ่ โทม
บ่โทมดอกเนาะ
เพราะว่าที่จำได้เพราะว่างวดนั้นสงกรานต์ไปเล่นไปเฮ็ดคลิปนี่ล่ะเด็กน้อยเขาเจ้าเลยโบกรถ โบกแล้วจอดอยู่แต่ว่าบ่ได้เปิดประตูแหมเขาเจ้าเลยเอามือทุบ ทุบกระโปรงรถแหมเลขมันเลยออกทะเบียนรถรถคันเก่ามันเป็น714มันออก71 71ล่างงวดนั้นจำได้เลย
อืม
แต่ว่าปีนี้มันสิคือปีนั้นบ่ทันล่ะ แต่ว่าพอเรายืนยันว่าโค้งสุดท้ายก็ยังโตเก่า
คือเก่า
8171เน้น71กลับนำก็เป็น1718เลข3ตัวที่นนทิยาจับให้ว่าย่าเราเอามาให้เราเป็นคนมาบอกเราเป็นผู้เฒ่าเลยตี981 971ส่วนตัวพ่อบุญนำว่ามัก71สลากกินแบ่งยังบ่ทันได้อาจจะซื้อเอกชนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อาจจะลงเอกชน เทศกาลใกล้แล้วใกล้สงกรานต์นะพี่น้อง จักหน้อยนี่นะสงกรานต์ไปหาถ่ายคลิปยากเด้
แม่นเพราะว่าบ่มีคนอยู่บ้านพี่น้อง
เขาเจ้าเล่นน้ำแล้ว
เทศกาลมีแต่เสียงตู้เสียงเพลงมันเฮ็ดบ่ได้แม่จ้ะ
เจ้าเล่นน้ำแล้วก็สิเปิดเพลง
ซุปี
แม่น
ซุปีเคยเฮ็ดจั่งใดก็
อืม
ไปตามนั้นแหล้ว
เล่นเปิดเพลงกันมันก็ตั้งกล้องยากเนาะ
แม่น
สองเขาเจ้าเล่นน้ำก็ย้านน้ำเข้าโทรศัพท์แม่นบ่
แม่น
วิกเดียวเท่านั้นล่ะแล้วก็เงียบไปดอก
ก็ได้อดเอาอาทิตย์หนึ่ง
เออ
ปีละครั้ง
เขาลงมา
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ให้ว่าลงมาใช้เงินแล้วก็คราวเดียวก็ขึ้นไปก็เบาไปดอก
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
FC ก็สิเดินทางกลับบ้านอวยพร FC ผ่านคลิปนี้เด้อค่ะผู้ใดเดินทางกลับบ้านเดินทางทางไกลนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ
อันนี้แน่ถือเลขก่อน ถือเลขจะได้มีเงินมาหาพ่อหาแม่แม่นจ้ะ
แม่นบ่ FC บางคนคอมเมนต์มาว่าขอให้ถูกสักงวดจะได้มีตังค์กลับบ้านสงกรานต์นะคะก็อยากให้
อืม อืมแม่นจะมาหาพี่หาน้อง
FC ถูกนะคะ
จั่งเบิ่งคลิปของแม่ทองดีก็มีอยู่เดะนี่
แม่น71เพิ่นไปเขย่าเซียมซี
แล้วก็มีอีกหลายคนอยู่เดะนี่
จ้ะ
ผู้ใดอีก
งวดนั้นจำได้ว่างวดนั้นที่เราไปขออยู่ปู่ศิลาเพิ่นได้15แล้วเลขพ่อบุญนำกับ15หางเดียวกัน
ของแม่น้องจอยก็มีบ่แม่นบ่
มันเลขออก 51
แม่ของไอ้จอย
มีแต่ของลูกเพิ่น 417
แม่แทน เออก็นั่นแหละ
จ้ะ
ของน้องแทนของน้องแทน
ก็ส่ำของแม่นั่นแหล้ว
บ่แล้วแม่กับแม่ลูกก็ลูกเด้จ้ะ
คลิปเดียวกัน มันคลิปเดียวกันน่ะ
ของน้องแทนไปขอปู่ขาว
อืม
เออ
เลขมันตรงกันหลายอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม
งวดนี้
ออกออกแท้อยู่
1
ออกมาก็ยั่วรวยยกช่องพี่น้องเอ้ยอยากให้
แล้ว เออ
FC ถูก
71
ได้มีตังค์มาหาพี่หาน้องอืม
แต่ว่างวดนี้มันออกวันที่ 1เนาะ ออกวันที่1 เม
อืม
แม่นจ้ะ
ษา ส่วนมากคนจะกลับเดินทางกลับบ้านบ่เกินวันที่8ที่9เนาะ
แม่น
ที่8ที่9ที่10เนี่ยกลับบ้านเกือบเบิดแล้วนะคะ ก็สิมีเงินค่างวดรถมีเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะ
แม่น
ถ้าบ่โชคดีมันก็บ่มีเงินกลับบ้านเด้เนาะคนเฮานี่ค่าใช้จ่ายหลายเศรษฐกิจก็แย่นะคะ
อย่างน้อยอย่างน้อยๆก็ความหวังเนาะ
ซื้อเป็นสีสันบันเทิงเด้อค่ะนะคะ ทางช่องเฮาก็บ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเฮาถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อ้าวสรุปแนวทางของพ่อบุญนำโค้งสุดท้ายก็ยังยืนยันคำเดิมซื้อ บอยลงช่องไป7181ฝันว่าได้กินข้าวฝันว่าได้หาข้าวให้คนกินมั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ
มั่น ใจอยู่ดอกงวดนี้
เพิ่นมั่นใจ8 71หลายก็81นะคะตัวที่วงไว้นะคะ ให้ FC โชคดีโชคหมานนำเด้อจะได้มีตัง ซอยค่าน้ำค่าไฟนะคะ แต่ว่าเลขงวดนี้ เลขดังก็หลายอยู่แต่ว่าก็ มันซื้อบ่ได้เนาะเลขดังเนาะ
เลขก็ธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ยเลขก็มีเขามีรถแล้วก็มีกระเลขมันก็
เลขดังซื้อบ่ได้
มีอันเขาเรียกหยังล่ะ
จังของผู้ปริศนาเพิ่นก็ว่า
มีตรงกันหลายๆสำนัก
ถ้าผู้ใดซื้อเลขข้างล่างบ่มีหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งโลดฟ้าแหล่ๆพะนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ามันสิไกลกันน่ะนะเพิ่นว่าเลขต้องมีหนึ่งแต่ว่าบอกบ่ได้ว่าหนึ่งหยัง
เออ เออเลขต้องมีหนึ่ง ซื้อยังไงก็ได้ให้มีหนึ่งติดหนึ่งไว้เนาะอืม
เพิ่นว่าให้รูด หนึ่งไว้เพิ่นว่าก็บ่รู้เนาะว่ามันจะมาบนหรือมาล่างแต่ว่าเพิ่นอันนั้นเป็นคำเว้าของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่น
จ้ะ
เฮ็ดละเอียดแล้วมันมีแต่หนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นนะเนาะ
มั่นใจแล้วสูตรเพิ่นมันบ่มีเลขดับเพิ่นว่าเลขงวดนี้ติดหนึ่ง
จ้ะ
ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่มีหนึ่งเพิ่นว่ามันไกลกันปานฟ้าเพิ่นว่าฟ้าแหล่ๆคิดเบิ่งเอานะ นะคะ FC สวัสดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะขอบคุณค่ะที่แบ่งปัน